ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลักธรรมในวันนี้เสนอคำว่าปรับใจ หากมีทุกข์ต้องอดทนคนใจกล้า อย่าคิดว่าเพราะโชคร้ายใจสับสน ผิดต้องแก้แค่ย้อนมองส่องใจตน อย่าร้อนรนจงทำใจไม่ทุกข์นาน ชีวิตทุกๆชีวิตที่เกิดมาบนโลกใบนี้นั้น ต่างก็มีวิบากกรรมเป็นสมบัติส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นชีวิตใครคนใดที่เกิดมาร่ำรวยยากจนหรือเกิดมาพิกลพิการ ร่างกายไม่ครบ32ส่วนก็ตาม ถึงแม้กระนั้นทุกๆชีวิตก็ยังต้องมีสมบัติเป็นของส่วนตัวกันทั้งนั้น ถึงได้กำหนดชะตาชีวิตของเราให้เกิดมาในสภาพที่เป็นอยู่ทุกๆวันนี้ไง เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตจึงต้องมาชดใช้กรรมในชาตินี้ และชีวิตใครคนใดที่มีจิตใจแข็งแกร่งอดทนพอเท่านั้น ถึงจะผ่านพ้นอุปสรรคตรงนี้ไปได้อย่างไร้ปัญหา แล้วเราล่ะ ลองถามใจตัวเราเองดูที่ว่า จิตใจของเราแข็งแกร่งพอหรือเปล่า ที่จะผ่านพ้นจุดจุดนี้ไปได้ เพราะชีวิตไม่มีวิบากกรรมติดค้างกันแล้ว ยายจึงต้องลงมาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อชดใช้หนี้กรรมกันด้วยเล่า แต่ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรจะสุขจะทุกข์อย่างไรก็ตาม เราก็คงยังต้องเดินตรงหน้าสู้ต่อไป เพราะไม่ว่าชีวิตใครคนใดก็ต่างมีสุขและมีทุกข์เป็นธรรมดา ไม่มีใครคนใดหลุดพ้นจุดจุดนี้ไปได้ตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่ ก็ต้องแก้ไขปัญหาไปทีละเปราะทีละเปราะประเดี๋ยวมันก็จบเอง เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เราจะต้องพบเจอ ถ้าเราดำเนินชีวิตไปตามธรรมดาก็คือธรรมชาตินั่นเอง และอุปสรรคปัญหาที่ไหนจะมาเกิดกับเราได้เล่า ทุกต้องทนจนต้องสู้อยู่อย่างสิง ยังไม่สิ้นลมหายใจ ไม่ย่อท้อ เพียงยังมีกำลังใจได้ไปต่อ ใจไม่ฝ่อขอเพียงสู้เดี๋ยวรู้กัน เพียงอาจยังไม่ถึงวันกรรมส่งผล อย่าร้อนรนเพียงใจตนยังมุ่งมั่น ผิดแก้ไขหากแค้นใจต้องปล่อยอภัยกัน ใจเรานั้นถึงจะปลอดโปร่งโล่งสบาย ไม่ติดยึดอะไรไว้ให้หนักอก คือเราจบที่ใจก่อนอย่าหอบไว้ คิดก่อนทำจำให้แม่นไม่แคลงใจ ให้ทุกอย่างมันผ่านไปจากใจตน การเป็นคนมีความสุขไม่ทุกข์ร้อน ต้องตัดใจให้ได้ก่อนย้อนมองเหตุผล ไม่อมทุกข์หยุดทุกอย่างวางตัวตน จะเป็นผลจนพ้นทุกข์เดินสุดทาง หากปล่อยวางทางจะโล่งคงไม่ทุกข์ มีความสุขเต็มอัตรามหาศาล ไม่หลงทิศพาชีวิตเดินผิดทาง ถ้าปล่อยวางทำใจได้ไม่ต้องทน จะผ่านพ้นทุกปัญหาถ้าไม่ถอย อย่ามัวแต่ฝอยให้รีบทำกรรมส่งผล จงแก้ไขที่ใจก่อนอย่ายอมจำนน นำพาตนถึงฝั่งฝัน ดังนี้แล ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกๆท่านเทอญเจริญพร